ยี่ห้อแพงๆเลย มีคนเอารถราคาธรรมดามาแลก เป็นคุณคุณจะเอาไหม ง่ายๆเลยครับ มันต้องสมเนื้อสมน้ำกัน ผมจะบอกความจริงอีกมุมหนึ่งให้ว่า พวกที่เขารวยๆเนี่ยเขาหาสวยแค่ไหนก็ได้ สวยๆเด็ดๆ 4,000 5,000 6,000 10,000 เยอะแยะ ผู้ชายอะนะ เขาชอบดูแต่ส่วนที่มันสร้างอารมณ์ให้กับเขา ผู้หญิงที่มาโพสต์แล้วก็โชว์ทั้งนั้นแหละ แต่ถามว่าให้เอามาเป็นแม่ของลูกไหม บอกเลยว่าส่วนใหญ่ไม่ โอ้แสดงว่ามีส่วนน้อยเอาเนาะ ก็ถึงได้เลิกกับเมียหลวงที่ทั้งเหี่ยวทั้งหย่อนทั้งยานไงเนาะ ป้าอ้อยก็แสดงความคิดเห็นไปทั่ว โอเค และผู้ชายรวยๆและสำเร็จเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงที่วันๆไม่ทำอะไร หาแต่เรื่องใช้เงิน ผลาญแต่เงินของเขา เว้นเสียแต่เลี้ยงไว้ เอาไว้ดูเล่นๆ ในสายตาของผู้ชายดีๆ เขาชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ไม่เป็นภาระ ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่เห็น